สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้าค่ะ ก็จะมี สี่สิบ นะคะ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ ค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหาเป็นรุ่นคูโบต้านะคะ ก็ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ มีรถไถหลากหลายรายการค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ เหมือนเดิมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคันแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นรุ่นคูโบต้าค่ะ แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ เอส พี ค่ะ สี่สิบ แรงเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปีหกสี่ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปีหกสี่นะคะ เล่มชุดโอนครบ คันนี้สีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ ด้านล่างแห้งๆ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นด้วยกัน มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์สองชิ้น ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ ค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะใหม่ที่ร้านไปหุ้มให้ใหม่เลย หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมไม่มีรั่วไม่มีแตก ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ ชั่วโมงไม่ขึ้นก็เลยสั่งไม่จากศูนย์นะคะ สีสันเดิมสภาพเดิม เข้าบ้านสวยๆ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสองนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสอง พี ดี โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด คันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ สีสันเดิมสภาพเดิม จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ราคาค่ะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ก็คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น ดี ที นะคะ ส่วนคันนั้นก็จะเป็น เอส พี ตัวใหม่ขึ้นมาหน่อย ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ คันนี้ก็สภาพนะคะ สภาพเดิมสีสันเดิมนะคะ ก็จะมีเก็บสีแค่ตรงด้านหน้ากับตัวคานนะคะ เก็บสีด้านหน้ากับตัวคาน นอกนั้นเป็นสีสันเดิมค่ะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ ส่วนอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็มีสองชิ้นด้วยกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ด้านหน้ากับตัวคานเก็บสีนะคะ เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีแตก สภาพเดิมๆ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ไมล์เดิมแท้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวผาน ผานก็เป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่า ผานห้าใบยี่สิบสอง ผานห้าใบยี่สิบสอง ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยๆ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด เครื่องดีเกียร์แจ๋ว สีสันเดิม คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ส่วนราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันบ้าง คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันค่ะ เครื่องสามสูบนะคะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์ คันนี้ก็จดทะเบียนปี หกสาม เช่นเดียวกันค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม สีสันเดิมนะคะ เครื่องเดิมเกียร์แจ๋ว ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ยางหน้าได้ยางใหม่เลยนะคะ ส่วนยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของคันนี้ก็จะมีสองชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ เบาะเดิมไม่มีขาด หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมไม่มีแตกไม่มีรั่ว ชั่วโมงการใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ สองพันหกร้อย ชั่วโมง ไมล์เดิมแท้ เดี๋ยวพาไปดูตัวผานค่ะ ผานเป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสอง ผานห้าใบยี่สิบสอง ผานตาช้าง ใบผานนะคะ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน โครงก็สวยๆด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยๆ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด สีสันเดิมนะคะ ก็อุปกรณ์สองชิ้น จดทะเบียนก็ปีหกสาม ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีสันเดิม ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันบ้าง คันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ห้าสิบแรงนะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์นะคะ คันนี้จดทะเบียนปีหกสามค่ะ จดทะเบียนปีหกสาม คันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสีสันเดิมนะคะ ก็จะมีเกล็ดสีนะคะ ตรงด้านหน้าตัวคาน แล้วก็หลังเบาะบังโคลนซ้ายขวานะคะก็เก็บสีหลังเบาะบังโคลนซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้ากับตัวคานนะคะ ส่วนฝากระโปรงจะเป็นสีสันเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีสันเดิมค่ะ ในส่วนของตัวยาง ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถ ส่วนอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีสองชิ้น ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้น เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ หลังคาก็เป็นหลังคาใหม่นะคะ ชั่วโมงการใช้งานคันนี้นะคะก็ไม่ไม่ขึ้นนะคะ สั่งจากศูนย์ไม่จากศูนย์เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวผาน ผานก็เป็นผานใหม่นะคะผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ข้างหลังนะคะด้านหลัง ด้านหลังเราก็เก็บสวยให้นะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด อันนี้นะคะจดทะเบียนปีหกสาม อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าแล้วก็พานหลังราคาค่ะ สี่แสนห้าพัน บาทนะคะราคา สี่แสนห้าพัน บาทอุปกรณ์สองชิ้น สำหรับห้าสิบแรง ค่ะมาดูที่คันสุดท้ายค่ะคันนี้เป็นรุ่นคูโบต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะคะ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด สี่สิบเจ็ดแรง คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะจดทะเบียนปีห้าหก จดทะเบียนปีห้าหกค่ะ ก็สีสันเดิมสภาพเดิมนะคะก็มีเก็บสีตรงด้านหน้ากับตัวคานนะคะสองจุด ส่วนอุปกรณ์ค่ะก็มีสองชิ้นด้วยกันค่ะด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์สองชิ้น ในส่วนของตัวยางนะคะยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ แห้งๆนะคะไม่มีรั่วซึม เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ หลังคาไม่มีรั่วไม่มีแตก ชั่วโมงค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง จะพาไปดูตัวผานนะคะ ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะผานหกใบยี่สิบสองผานตาช้าง พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด สี่สิบเจ็ดแรง คันนี้จดทะเบียนปีห้าหก ค่ะราคานะคะสำหรับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะคะราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะจดทะเบียนปีห้าหกค่ะอุปกรณ์สองชิ้นนะคะด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะจดทะเบียนปีหกสาม อุปกรณ์สองชิ้นนะคะด้านหน้าแล้วก็ผานหลังส่วนราคาค่ะ สี่แสนห้าพัน บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ จดทะเบียนก็ปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคาค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ ลูกค้าสนใจคันไหนอยากสอบถามนะคะ โทรติดต่อนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเราร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้า ยันมา อิซูกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่อง ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเรามีสองฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิมกับฝั่งที่รีวิวค่ะ เป็นร้านใหม่ค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็แอดไลน์ที่เบอร์ให้ไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ